สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ Black Coffee สามแบบสามสไตล์นะครับ วันนี้เราจะใช้กาแฟ Tokyo Cuppa Black Coffee ตรา ยู ซี ซี นะครับ นี่นะครับ ขวดแบบนี้นะครับ เป็นกาแฟยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบภายในขวดนะครับ น้ำกาแฟสกัด น้ำตาลทราย เมล็ดกาแฟคั่ว และสารทำให้คงตัวนะครับ น้ำหนักสุทธิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ซื้อมาราคา สามสิบห้าบาทนะครับ ซื้อจากเซเว่นนะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดู สาม แบบพร้อมกันเลยนะครับ แบบแรก Black Coffee น้ำมะพร้าวนะครับ น้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยมิลลิลิตร น้ำมะพร้าวมารีโกโก้นะครับ แบบที่สอง Black Coffee น้ำส้มนะครับ น้ำส้ม หนึ่งร้อยมิลลิลิตร น้ำส้มแมนดารินทิปโก้นะครับ แบบที่สาม Black Coffee Latte นะครับ นมสดเมจิ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ต่อไปก็เติมน้ำแข็งให้เต็มทั้งสามแก้วเลยนะครับ ต่อไปทบหน้าด้วย Black Coffee นะครับ โตเกียวคัปป้านะครับ แก้วละ แปดสิบมิลลิลิตร นี่นะครับ สีกาแฟในขวดชัดๆเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ Tokyo Cuppa Black Coffee ตรา ยู ซี ซี Black Coffee ชงให้ดู สาม แบบ สาม สไตล์เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ